ที่วัดสว่างอารมณ์นะคะต้องบอกว่าฮอตฮิตเป็นประจำโดยเฉพาะใกล้งวดเข้ามาทุกทีแล้วสำหรับวันที่16ที่จะถึงนี้ไปดูบรรยากาศที่วัดกันจ้าโดยเฉพาะตรงนี้เลยอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายเนี่ยนะคะที่วัดสว่างอารมณ์นะจ๊ะได้รับความนิยมมากๆจริงๆเนาะคือตรงนี้เป็นรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งตาทองงิ้วรายที่หลายๆคนถ้าเป็นแฟนตลอดข่าวคุณรู้จักกันดีอยู่แล้วเขาชอบไปขอโชคขอลาภกันแล้วก็ไปส่องในอ่างน้ำมนต์ด้วยนอกจากนั้นก็ยังมีการลุ้นจับปิงปองในข้องเนี่ยค่ะเพื่อนำตัวเลขไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันต่อด้วย
ครับ เฮ้ย
แล้วคุณดูตรงอ่างน้ำมนต์
อะ
พระสงฆ์นะคะท่านจะมีการสวดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณก็คือดวงวิญญาณของตาทองงิ้วรายนี่แหละค่ะเขาจะสวดแบบนี้กันเดือนละ2
อ๋อ
ครั้งแล้วเวลาสวดทำพิธีเนี่ยก็จะต้องมีน้ำตาเทียนใช่ไหม
อืม
หยดลงไปตึ้งตึ้งตึ้งลอยอยู่บนอ่างน้ำมนต์ซึ่งเชื่อว่าตรงเนี้ยเป็นอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
อืม
เรื่องนี้ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับดวงกับโชคชะตาของใครของมันจริงๆเนาะ
ครับ
บางคนไปที่เดียวกันเนี่ยแหละไปกันเป็นร้อยคนเป็นพันคนถูกกลับมา2 คนก็มีถูกไหมล่ะทีนี้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่เขาแบบว่า
เออ
ขายอยู่ตรงแผงลอตเตอรี่แถวนั้นเนี่ยเขาก็เลยอ่ะถ้าเกิดบางคนดูไม่เป็นนะไม่รู้ว่าก้มเงยมองลงไปที่อ่างน้ำมนต์แล้วจะจินตนาการยังไงเขาก็ขึ้นตัวเลขแปะไว้ตามแผงลอตเตอรี่ของเขาเลย
อืม
เออ
คุณดูกันเอาละกันนะว่าเขาขึ้นตัวเลขยังไงคือต้องยอมรับว่าแต่ละงวดเนี่ยเขาก็จะมีเลขที่เขาเกรงกันไว้ถูกไหม เกรงเลยว่า
ไม่ใช่แบบนั้น
แต่ว่ามันก็จะหมดเร็วเสมอเพราะว่าบางคนอ่ะเขาใครว่ามาดีฉันก็ตาม
เออ ค่ะ
ทีนี้มันก็เลยทำให้เลขเหล่านั้นเนี่ยหมดเร็วทีนี้เราก็ทำยังไงดีเอาใกล้ๆก็ได้
อืม
ใกล้เคียง
ถ้าเกิดสมมุติเลขนั้นมันหมดคุณจะทำยังไงถ้าเลขที่คุณอยากได้
อ้าว ถ้าไอ้ที่อยากได้มันหมดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องเขยิบกระเถิบไปอีกสักนิด
อืม
ใช่ไหมมันส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นอ่ะอย่างเงี้ยเขาก็แปะเอาไว้ให้ดูว่าเลขที่อ่างน้ำมนต์ที่เขาพูดถึงกันเยอะๆมันหมายถึงยังไงแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าไอ้ที่แปะไว้ที่บอกไว้ที่เห็นกันมันจะถูกรางวัลเสมอไปเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับดวงแล้วก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณส่วนบุคคลนะคะ
ค่ะ ค่ะ